เพิ่งขึ้นบ้านสิบแต่ไม่รู้จะอัพอะไรก่อนดีใช่ไหม หลายคนอัปเกรดสิ่งแรกที่นึกออก แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงพัฒนาเร็วกว่าคุณ ทั้งที่เริ่มพร้อมกัน ถ้าเลือกผิดตั้งแต่ต้น ผลลัพธ์จะกระทบระยะยาวแค่ไหน ลองนึกภาพสิ คุณเพิ่งขึ้นบ้านสิบแล้วดันอัพกำแพงก่อน เพราะคิดว่าแค่นั้นก็พอ สุดท้ายฐานไม่แข็ง แถมโดนบุกง่ายอีก คุณอาจใช้ทรัพยากรไปกับสิ่งที่ไม่ได้ช่วยเพิ่มพลังรบทันที การอัพมั่วทำให้ติดคอขวด อัพต่อช้าไปเรื่อยๆ ต้องเสียเวลาและทรัพยากรแก้ไขสิ่งที่ไม่จำเป็น หมู่บ้านไม่พร้อมสู้ในสงครามแคน ถ้าอัพมั่ว คุณจะเสียทรัพยากรไปฟรีๆ และหมู่บ้านจะพัฒนาได้ช้ากว่าที่ควร แล้วถ้าคุณอยากให้กองทัพเก่งขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่หยุดพัก สิ่งแรกที่ควรทำคืออะไร คุณคิดว่ามันคือการป้องกันหรือทหาร สมมุติว่าคุณเลือกไปอัพกำแพงก่อน ห้องทดลองยังเลเวลเดิม วิจัยทหารก็ช้าลงเรื่อยๆ พลังรวมก็ไม่ขึ้นสักที ทุกวินาทีที่ไม่วิจัยคือโอกาสที่หายไป ถ้าไปอัพอย่างอื่นก่อน ห้องทดลองก็ยังช้าเหมือนเดิม กองทัพก็พัฒนาไม่ทันเพื่อนในเลเวลเดียวกัน ลองอัปเกรดห้องทดลองก่อน คุณจะเห็นเลยว่าทุกๆวันฐานของคุณจะอัปเกรดแรงขึ้นเรื่อยๆ น้ำยาก็เก่งขึ้นทันใจ อัปเกรดห้องทดลองก่อน เพราะทุกวินาทีที่หยุดวิจัย คือโอกาสที่เสียไปในการเพิ่มพลังทหารและน้ำยา เพิ่งอัปเกรดห้องทดลองเสร็จ แต่กำลังงงๆว่าจะวิจัยฐานตัวไหนดี ใช่ไหม หลายคนเลือกอัพมั่วๆ เช่น อ้าว อัพนักธนูไปก่อนละกัน หรือเอายักษ์ขึ้นก่อนดีมั้ง ปัญหาคือถ้าวิจัยไปเรื่อยๆ แบบไม่คิด คุณจะเสียเวลาห้องทดลองไปกับ unit ที่ไม่ได้ช่วยคุณโจมตีเก่งขึ้นทันที ทรัพยากรและเวลาหายไปแบบเปล่าประโยชน์ สิ่งที่ควรทำคือเลือกสูตรที่อยากเล่นก่อนหนึ่งสูตร เช่น สูตรฟาร์มที่ใช้ได้ใน war ด้วยก็จะคุ้มค่า ยกตัวอย่างง่ายๆ สูตรมังกรบอลลูน หรือสูตรโกเลมแม่มดปลายหิน จากนั้นอัปเกรดทหารและน้ำยาของสูตรนั้นให้ตันก่อน พอทำแบบนี้คุณจะได้สูตรที่แข็งแกร่งที่สุด พร้อมใช้แบบไวๆไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก และทุกการวิจัยของคุณจะคุ้มค่าที่สุด เคยเจอไหมที่ออกศึกแล้วรู้สึกว่าแค่มีน้ำยาเพิ่มอีกนิดเดียวก็น่าจะชนะ แล้วถ้าทำให้พกน้ำยาเพิ่มขึ้นได้ล่ะ ลองนึกภาพคุณบุกบ้านสิบด้วยน้ำยาแค่ห้าขวด ขาดแค่ damage นิดเดียวจริงๆ แต่จบที่สองดาว การพกน้ำยาไม่พอทำให้ขาด damage ช่วงสำคัญ แผนบุกดีแค่ไหนก็จบลงที่สองดาว ขาดความยืดหยุ่นในการปรับกลยุทธ์ระหว่างรบ ถ้าคุณอัพโรงงานอาคมและพกน้ำยาได้เพิ่มอีกหนึ่งขวด คุณจะรู้สึกเลยว่าแผนบุกกว้างขึ้นเยอะเลย และมีโอกาสตีสามดาวมากขึ้น อัพโรงงานอาคมให้ตัน เพราะการพกน้ำยาเพิ่มอีกหนึ่งขวด อาจเป็นสิ่งที่ทำให้ตีสามดาวได้ง่ายขึ้น คุณคิดว่าการต่อสู้ลำพังจะพอหรือ แล้วถ้ามีเพื่อนช่วยเต็มแรงล่ะ การเสริมกำลังจากแคนจะช่วยอะไรได้บ้าง เคยบุกแบบไม่ได้ฐานแคนไหม พลังรวมต่ำกว่าที่คิด สุดท้ายได้แค่ดาวเดียวแล้วจบเลย การรับฐานแคนได้เพิ่มขึ้นช่วยพลิกศึกได้ เครื่องจักรถล่มเมืองทำให้แผนบุกแตกต่าง ฮีโร่ที่อัพถึงเลเวลสูงขึ้น สร้างผลลัพธ์มหาศาล พอคุณอัปเกรดปราสาทแคนแล้วรับบอลลูนเพิ่ม หรือบวกเครื่องจักรอย่างศิลาจอมถล่มเข้าไป แผนเดิมๆที่เคยได้แค่สองดาว กลายเป็นสามดาวง่ายๆ อัพปราสาทแคนแล้วหอแห่งผู้กล้า เพื่อได้รับฐานมากขึ้น และคิงควีนได้ถึงเลเวลสี่สิบ ถ้าคุณอยากใช้ยูนิตใหม่ๆ หรือจัดกองทัพใหญ่ขึ้น จะเริ่มตรงไหนก่อนดี หลายคนลืมอัพโรงทหาร ปรากฏว่าเล่นมานานแล้วยังไม่มีคนงานเหมือง พอเจอศึกใหญ่ก็หมดทางสู้ ความจุทหารจำกัดทำให้ใช้กลยุทธ์ได้ไม่เต็มที่ โรงทหารไม่อัพทำให้พลาดยูนิตสำคัญอย่างคนงานเหมือง โรงทหารมืดไม่อัพทำให้พลาดนักขว้างหินที่เก่งมาก พอคุณอัพเกรดโรงทหารจนได้คนงานเหมือง กองทัพคุณจะยืดหยุ่นขึ้นเยอะ และแผนโจมตีแบบใหม่ๆ ก็เปิดกว้างมากขึ้น อัพค่ายกองทัพและโรงทหารและโรงทหารมืด เพื่อใส่ฐานได้มากขึ้น และปลดล็อกคนงานเหมืองกับนักขว้างหิน แล้วถ้าพูดถึงการเพิ่มพลังโจมตีล่ะ ถ้าคุณไม่อยากให้ผู้กล้าของคุณอ่อนแอในศึกใหญ่ จะเลือกอัพอะไรเป็นอันดับแรก หลายคนมองข้ามโรงตีเหล็ก พอถึงเวลาต้องบุกวอร์ผู้กล้ากลับไม่มีอุปกรณ์ใหม่ๆช่วยทำให้โจมตีได้ไม่เต็มที่โรงตีเหล็กคือกุญแจสำคัญในการปลดล็อกและอัปเกรดอุปกรณ์ผู้กล้า ถ้าไม่รีบอัปเกรด คุณจะเสียโอกาสได้อุปกรณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้โจมตีได้ง่ายขึ้นและแรงขึ้น พอคุณอัปเกรดโรงตีเหล็กแล้วได้อุปกรณ์ใหม่ๆ ใส่ให้ผู้กล้า ลองลงสนามบุกสิ คุณจะรู้สึกทันทีว่าผู้กล้าแข็งแกร่งขึ้น ช่วยเคลียร์ฐานไวกว่าเดิม ถ้าคุณเน้นบุกให้โหดขึ้น รีบอัพโรงตีเหล็กก่อน แล้วค่อยอัพอุปกรณ์ผู้กล้าตัวหลักๆ ที่ใช้บ่อย รับรองศึกไหนก็มั่นใจขึ้นแน่นอน แล้วเรื่องป้องกันล่ะ ถ้าคุณไม่อยากให้หมู่บ้านพังง่ายๆ จะเลือกอะไรเป็นอันดับแรก หลายคนมองข้าม คันศร X หรือป้อมอินฟโน พอศึกใหญ่เข้ามาปรากฏว่าฐานพังง่าย เพราะยังไม่มีป้อมหลักช่วยสกัด การอัปเกรดป้อมหลักพวกนี้จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันระยะยาว ช่วยรับมือการบุกทั้งภาคพื้นดินและอากาศ ถ้าไม่อัพเร็ว ฐานจะอ่อนแอในสงครามทันที พออัพคันศร X หรือป้อมอินฟโนแล้ว คุณจะเลยว่าศัตรูเข้ามาลำบากขึ้นเยอะ แทบหยุดพลังบุกได้ทันตา ดังนั้นอัพป้อมหลักก่อน เช่น คันศร X ป้อมอินฟโน ป้อมพุ และตามด้วย หอคอยพัฒนู เพื่อให้หมู่บ้านแข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากป้องกันพร้อมแล้ว สิ่งเล็กๆอย่างทรัพยากรและกับดักมีผลแค่ไหนกันนะ เคยปล่อยให้เหมืองเก็บทองเล็กๆ ไว้แบบไม่อัพไหม สุดท้ายต้องรอทองนานขึ้น กว่าจะอัพอะไรได้แต่ละอย่าง การเก็บทรัพยากรมากขึ้นทำให้หมู่บ้านพัฒนาไวขึ้น ส่วนกับดักก็หยุดศัตรูได้ฟรีๆ เล็กแต่ผลลัพธ์ใหญ่ พอคุณอัปเกรดเหมืองและกับดักแล้ว เวลาโดนบุกจะเห็นเลยว่าศัตรูสะดุดกับดักบ่อยขึ้น แถมทองก็มาไวขึ้น ค่อยอัพทรัพยากรและกับดักเช่น ลูกโป่งดำหรือระเบิดยักษ์ เพื่อเสริมความเหนียวแน่นให้หมู่บ้าน แล้วถ้าทรัพยากรล้นจนใช้ไม่ทัน คุณจะทำยังไง ปล่อยทิ้งไปหรือ ลองนึกภาพ คุณปล่อยให้คลังทองเต็ม พอเวลาจะอัพอะไรกลับต้องรอเก็บใหม่ การปล่อยให้ทรัพยากรล้นคือการเสียโอกาสเปล่าๆ กำแพงที่อ่อนทำให้ศัตรูทะลวงได้ง่าย ทุกครั้งที่แมปกำแพงคือการเสียการป้องกันฟรี ถ้าคุณใช้ทองล้นไปอัพกำแพงไว้ก่อน ต่อให้ยังไม่คิดจะบุกหรือป้องกันอะไร ก็ได้ฐานที่แข็งขึ้น เวลาทรัพยากรล้นให้รีบอัพกำแพง จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของฐาน โดยไม่เสียโอกาส ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าควรอัปเกรดอะไรบ้างเมื่อขึ้นบ้านสิบเพื่อให้พลังรบพัฒนาไวที่สุด แต่พออัปเกรดครบแล้วจะเอาไปใช้ยังไงให้ตีบ้านสิบเอ็ดได้สามดาวจริงๆล่ะ ดูคลิปถัดไปนี้เลย แก้วจะพาคุณไปดูสูตรมังกรค้างคาวแบบละเอียดทุกขั้นตอน ที่จะช่วยให้บ้านสิบของคุณทะลุบ้านสิบเอ็ดได้ง่ายขึ้นแบบเห็นผล